แล้วมันลงหาที่เปีย
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นเงือกหัวเบิ่งเฮาค่ะ อุ้ย อุ้ย กินจนหลอนมาแล้ว เอ้ย
เออนี่แหละลูกหลาไม่มันของที่นั่นนะฮะ
เอ้ย เสียงไหม
ทักทายบ่ลูกบ่ บ่เนาะลูก
เปิดคือคักแถว่า
เอาหน่อยเกี่ยวคว้างนี่เอา
คือได้อยุ่หมองดีแถว่า อีหล่าแม่ เงือกเงือกข้อมึง
ไปเกี่ยวของคว้างนี่แล้วนะเอาลางคว้างนี่
คน
ก็จะได้เกี่ยวไปนะกลมเลยเด้เนาะกำลังกลมเนี่ย ได้เจียวมือเตะ
บัวให้
โอ้ยอย่ามาไกลแม่เด้อ
น้อยๆนี่ก็เจียวอันนั้นบ่ยาย
ลดเหรอจ้า หน่อยจังไหนมันมีหมูมันอยู่ข้างใต้
มาเอาทำไม
ไม่เอาจะเอาขา
ฉันน่ะ
อันนี้คือขัวนะคะ
ตกเบิ่งเด้อ
<laughs> ตัดออกดอก เอ
เดี๋ยวนี้งามงาม
้ย เอ
จ้าทักทายนะลูกเนาะ
้ย เอ้ย
อีว่าลุงคน
ว่าน้ำข้นอวดอวดอยู่ จ้า อยู่ดีมีแหงเด้อลูกเด้อ